ครับก็เข้าสู่นะครับแบ่งปันพระแท้ครั้งที่ห้านะครับ กับช่อง YouTube กันมาลัยแมนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆที่เช่าผ้ากับผมนะครับดูแค่สภาพกับราคาที่พี่ๆพอใจนะครับราคาที่พี่ๆจ่ายไหวนะครับเรื่องเก๊แท้ผมรับประกันให้เองนะครับเก๊คืนเต็มจำนวนนะครับนะครับวันนี้ก็ช่อง YouTube กันมาลัยแมนนะครับก็เข้าสู่นะครับ แบ่งปันพระแท้ครั้งที่ห้านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าจะมีพระแท้รายการไหนนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับก็เหรียญแรกนะฮะก็เหรียญเสมาปลอดภัยนะครับวัดรางหมันนะครับอ่าเสมาปลอดภัยวัดรางหมันนะครับเหรียญนี้นะครับก็สวยงามนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะครับมีพี่ๆนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับจากแบ่งปันพระแท้ครั้งที่สี่นะฮะว่าเหรียญนี้อยู่ไหมนะครับก็ นะครับมาแบ่งปันกันนะครับใน อี พี ที่ห้าต่อนะครับอ่านี่ครับเหรียญเสมาวัดรางหมันนะครับเสมาปลอดภัยนะครับนี่ฮะใบหน้าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะครับเหรียญเสมาปลอดภัยนะครับสวยงามนะครับเหรียญนี้นะครับเอาไปห้าร้อยนะครับนะครับเหรียญเสมาปลอดภัยนะสร้างหลักพันเหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับ พระดีนะครับปีเก่านะครับของวัดรังหมันนะครับยังคงความเข้มขลังนะครับศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิมนะครับเอาห้าร้อยนะครับนะครับแบ่งปันนะอ่ะต่อไปนะครับเหรียญยันสวน ห่วงเชื่อมนะครับเก้าสิบหกปีนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอ่ายันสวนห่วงเชื่อมนะครับเหรียญนี้นะครับสไตล์แบบว่า เหรียญยุคเก่านะครับทำเป็นห่วงเชื่อมนะครับอ่าหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะครับเหรียญยันสวนห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงนะครับอ่าอายุครบแปดรอบนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ฮะเชื่อมแบบเกร็ดกระดีนะครับนี่นะครับด้านหลังก็สวยนะครับด้านหน้าก็สวยนะครับนะครับเหรียญออกวัดรังหมันนะครับออกวัดรังหมันนะครับหมายเลขสามสองสองหกนะครับสามสองสองหกนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับอายุเก้าสิบหกปีหลวงปู่แผ้วปวโรเอาไปหกร้อยบาทนะครับอ่ายันสวนห่วงเชื่อมนะครับแบ่งปันนะครับกับสมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับช่อง YouTube กันมาลัยแมนนะครับเอาหกร้อยบาทนะยันสวนห่วงเชื่อมนะครับนะครับต่อมานะครับก็อันนี้นะครับเหรียญระฆังนะครับเหรียญแจกทานนะครับเหรียญแจกทานระฆังนะครับพิธีไหว้ครูหลวงปู่แผ้วปวโรปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่านะครับอายุ ของหลวงปู่นะครับที่แจกเหรียญนี้ก็เก้าสิบสองปีนะครับเก้าสิบสองปีนะครับออกที่วัดรังหมันนะครับก็วันที่นะครับวัดรังหมันนะครับได้ ตั้งแต่เช้านะครับแจกจ่ายวัตถุมงคลรุ่นนี้นะมีทั้งนักการเมืองนะครับตำรวจทหารข้าราชการนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับเป็นหมื่นคนนะนะครับที่มารอรับแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับอ่าเหรียญนี้ก็อยู่ในความสวยงามนะครับเหรียญเล็กนะครับเหรียญน่ารักนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญสวยด้วยนะครับนี่อ่าสภาพน่ารักนะครับนี่นะครับ อ่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับรุ่นนี้นะครับก็ต้องมีนะครับเจ็ดร้อยนะแต่ว่านะครับแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิกที่ติดตามรับชม YouTube ช่องกันมาลัยแมนนะเอาห้าร้อยบาทนะครับนะครับเหรียญแจกทานระฆังปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับหลวงปู่แผ้วอายุเก้าสิบสองปีนะครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยนะครับนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับต่อมานะครับก็อันนี้นะครับ รูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะครับอันนี้พี่ๆก็จะเห็นในแบ่งปันพระแท้ครั้งที่สี่นะครับครั้งก่อนหน้านี้นะครับก็มาแบ่งปันใน แบ่งปันพระแท้ครั้งที่ห้าต่อนะครับก็ รูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับออกวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่วัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกนะครับนี่นะครับนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะอ่าเหรียญ นะครับรูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะนี่ฮะสภาพสวยงามนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรปลุกเสกนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรปลุกเสกนะครับสามวาระนะครับสามวาระนะครับปีห้าสี่นะครับจัดสร้าง ทุนทรัพย์นะครับ สร้างวิหารหลวงพ่อมงคลนิมิตนะครับเหรียญ หลวงพ่อวิหารหลวงพ่อมงคลนิมิตนะครับวัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกนะที่ดังๆใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับที่มีประสบการณ์นะครับนี่นะฮะรูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะครับของวัดหนองพงนกนะครับสวยนะนะครับสภาพนี้เนื้อทองฝาบาทนะครับนะครับที่แบ่งปันไปในครั้ง อี พี ที่สี่นะครับแบ่งปันพระแท้ครั้งที่สี่นะก็มีเนื้อทองแดงนะไปแล้วนะครับเนื้อทองแดงไปแล้วนะนะครับอันนี้เนื้อทองฝาบาทนะครับรอยตะไบนะครับรอยตอกโค้ด run number นะครับเลขสองสี่สี่แปดนะครับสองสี่สี่แปดนะครับอ่าพระน่าใช้นะครับน่าบูชานะนี่ครับเอาไป นะครับบูชากันนะเอา เหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับนะครับเลขสองสี่สี่แปดนะครับรูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรปลุกเสกนะครับอ่าเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับก็อันนี้นะครับ พระชัยวัฒน์นะครับพิมพ์ชรูดนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่าพระชัยวัฒน์พิมพ์ชรูดนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับก็ เป็นเนื้อแบบขี้นกเขาเป้านะครับที่เขาเรียกกันนะครับนะครับนี่ความสวยงามนะครับพระชัยวัฒน์นะครับนะครับ นะครับแล้วก็ตอก number นะหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับนะครับหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับนี่นะฮะสวยเลยนะพระชัยวัฒน์นะครับความสวยงามนะครับ ต่อโค้ดนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมนี่ฮะนะครับพระชัยวัฒน์นะฮะคลาสสิกนะครับแบบนี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพระชัยวัฒน์นะครับพิมพ์ชรูดนะครับวัดรางหมันปีห้าแปดนะครับเอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะแล้วก็มีเจริญพรบนนะครับเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองแดงนะครับ นะผิวแบบว่าเปลือกมังคุดนะฮะเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่นะครับ นะครับพระสภาพสวยงามนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะนะครับนี่เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเจริญพรบนนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเหนือดวงมหาบารมีนะครับเนื้อนวะนะครับเหรียญเหนือดวงมหาบารมีนะครับฉลองหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวัดรางหมันนะครับนี่นะครับวันที่เจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับนะครับเดือนสิบเอ็ดปีกุลจัตวาศกนะครับนะครับเหนือดวงมหาบารมีนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับนี่เหนือดวงมหาบารมีนะครับ นะครับต่อโค้ดพิเศษนะครับต่อโค้ดพิเศษเหนือดวงเลข number สามหลักนะเจ็ดเก้าห้านะครับอ่าเลขเจ็ดเก้าห้าเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็เหนือดวงมหาบารมีเหมือนกันนะครับนะครับ เหนือดวงมหาบารมีเหมือนกันนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทราคาแบ่งปันสมาชิกนะครับที่ติดตามนะครับรับชมช่อง YouTube ของผมนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย พอนะนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับต่อโค้ดพิเศษนะฮะอ่าเหนือดวงมหาบารมีอันนี้ number หนึ่งเก้าแปดหกนะครับเลข number หนึ่งเก้าแปดหกนะครับเลี่ยมเงินจับขอบแบบนี้นะครับอ่าน่ารักเลยนะเอาไปบูชากันนะพี่ๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับต่อมาก็อ่านี้นะฮะเหรียญ เขาเรียกว่า สะดุ้งกลับนะครับสะดุ้งกลับวัดรางหมันนะครับเป็นเหรียญสะดุ้งกลับนะครับเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนื้อนวะนะฮะนะครับเนื้อนวะนะครับหลวงปู่แผ้วปาวโรนะครับนี่ครับใบหน้าหลวงปู่นี่แบบนี้เลยนะนะครับเนื้อนวะสวยงามนะครับเหรียญนี้นะครับ อ่าดูนะ นี่ครับที่ระลึกนะครับจัดสร้างวิหารนะครับจัดสร้างวิหารนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ยังคงความ เข้มขลังนะครับสไตล์วัดรางหมันเลยนะฮะสไตล์วัดรางหมันนะครับยังคงมีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังนะอ่ะเอาไป สองพัน นะครับเหรียญนี้นะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับนะครับเปิดไว้ สองพัน บาทอ่ะเจริญพรบนนะครับ เจริญพรบนนะครับปีหกสองนะอันนี้ก็ผิวเดิมแดงเดิมเลยนะครับผิวเดิมแดงเดิมนะครับนี่นะครับเหรียญเจริญพรบนนะครับ เออนี่เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะครับนี่เก้าสิบหกปีนะครับ นะครับเจริญพรบนนะครับนะครับเจริญพรบนนะครับ อ่าสวยงามนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีอ่ะหนุนดวงนะครับ ใบขี้เหล็กนะครับหนุนดวงนะครับอันนี้ก็พิธีใหญ่นะ <coughs> นะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงพิมพ์เล็กนะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงพิมพ์เล็กนะครับพิธีจักรพรรดิตราธิราชร้อยแปดคณาจารย์นะครับร้อยแปดคณาจารย์นะครับนะครับปลุกเสกวันที่ วันเสาร์ที่สิบสามตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับออกวัดหนองพงนกนะฮะพิธี จักรพรรดิตราธิราชนะครับร้อยแปดคณาจารย์นะครับนะครับก็มีเกจิสายนครถมนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะครับร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับแล้วก็มีพระเกจิสายอยุธยาอีกหลายรูปนะครับก็มีอ่านรายนามให้ฟังนะหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดกำแพงแสนนะครับหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับแล้วก็นะครับพระครูเสาวัดดอนย่านางนะครับแล้วก็นะครับพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับมาด้วยนะนะครับแล้วก็ พระราชปริยัติสุธีนะครับวัดป่าเลไลนะครับแต่ละท่านนี่นะสุดๆสุดยอดทั้งนั้นนะครับแล้วก็พ่อคงวัดเขากิ้งนะครับพ่อสมจิตวัดโพพระในนะ นะครับพ่อสมศักดิ์วัดลาดโพนะครับ นะครับเยอะเลยนะครับเกจิร้อยแปดคณาจารย์นะฮะพระครูโอภาสประชานุกูลวัดสว่างชาติก็มานะครับพ่อพูนบ้านแพนนะครับพ่อพูนบ้านแพนพ่อแม้นหน้าต่างนอกนะครับนี่เยอะแยะนะครับหลวงพ่อ นะครับที่ปลุกร่วมปลุกเสกนะครับ พ่อโวกวัดเขาบันไดอิฐนะครับนะครับหลวงพ่อโวกวัดเขาบันไดอิฐนะครับพ่อเจือนะครับหลวงพ่อเจือหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นต้นเลย <coughs> นะฮะหลวงพ่อวิชัยวัดสายกระดานด้วยนะ อ่ะนี่ครับเนื้อเงินนะครับสวยๆนะครับอันนี้เป็นพระชุดนะครับแยกมาจากพระชุดนะนะครับชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้เหรียญเนื้อเงินแยกมานะฮะ นะครับเป็นใบขี้เหล็กนะครับที่มีประสบการณ์นะครับวัดหนองพงนกจังหวัดนครปฐมนะเอาไปพันเดียวนะครับเออเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทแบ่งบูชานะครับอ่ะท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมา ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม นะครับกันมาลัยแมนยินดีบริการครับ